ทำบุญทำสมาธิอย่างเดียว ชีวิตจะดีขึ้นได้ไหมใช่ไหมคะ มีคนถาม ไม่ได้แน่นอนค่ะทำบุญมากเราก็จะรวยบุญทำงานมากเราก็จะรวยงานรวยเงินนั่นเองนะคะ แต่การที่จะรวยเงินจากงานก็ต้องเลือกเงินที่แบบต้องเลือกงานที่ทำเงินด้วยค่ะ เพราะว่าถ้าเราทำทั้งวันแล้วก็ได้ค่าจ้าง100เราก็คงจะไม่รวยนะคะ เพราะฉะนั้นเราแต่ยุคนี้สามารถที่จะพัฒนาความรู้ของตัวเอง ขายขนมก็สามารถที่จะ หาลู่ทางหาการตลาดหาเรียนรู้ในอินเทอร์เน็ตได้เยอะแยะมากมาย ความรู้เยอะแยะมากมายที่สามารถจะทำให้เรานั้นไปสู่หนทางที่รวยขึ้นที่ดีขึ้น เพราะฉะนั้นการที่เราทำบุญอย่างเดียวเรารวยขึ้นได้ไหมไม่ได้เราต้องทำงานและเลือกงานที่ทำและก็ ทำสมาธิอย่างเดียวชีวิตของเราจะดีขึ้นได้ไหมก็ไม่ได้เหมือนกันค่ะ มันก็ดีขึ้นได้ บางอย่างก็คือไม่ต้องเป็นคนที่คิดมากคิดวุ่นวายเพราะว่าเวลาเราทำสมาธิได้สมาธินะคะเราจะเป็นคนที่จิตนิ่ง จิตเราไม่วุ่นวายจิตเราอยู่นิ่งๆภายใน แล้วก็ใจของเรานั้นสงบใจของเราจะไม่ไปโกรธเคืองใครง่ายๆเราจะไม่โมโหง่ายเราจะรู้สึกดีเบิกบานอยู่ภายในหลักๆที่เห็นได้ชัดนะคะสำหรับคนที่ทำสมาธิก็คือผิวจะสวยขึ้น <laughs> ไม่ใช่ ส่วนหนึ่งแต่สิ่งที่เห็นได้ชัดนั่นก็คือสุขภาพดีค่ะคนที่ทำสมาธิบ่อยๆและแบบว่าได้สมาธิดีจริงๆนะคะสุขภาพดีแต่จากประสบการณ์ของเปาเป็น10 ปีที่ได้ออกมาทำเพจได้ ฝึกสมาธิตลอดมาแล้วก็ฝึกหลายรูปแบบลองมาเนี่ยก็ได้รู้ว่าหลักๆแล้วเนี่ยจะช่วยได้มากในเรื่องของสุขภาพและก็ความปลอดภัยแต่การที่จะดีขึ้นได้ขนาดนี้หรือดีขึ้นมากไปกว่านี้ได้นั้นในชีวิตของเรานั้นมันไม่ได้ขึ้นอยู่แค่การเป็นคนดีทำบุญแล้วก็ทำสมาธิมันไม่ใช่แค่นั้นค่ะเพื่อนๆแต่เราจะต้องรู้ด้วยว่า ชีวิตของมนุษย์เรานั้นจริงๆแล้วมันขึ้นอยู่กับความคิดคำพูดนะความรู้สึก ไปในทางเดียวกันและไปในทางที่ดีนั่นเองนะคะมีมาตั้งแต่ไหนแต่ไรพูดดีได้ดีนะคะคิดดีได้ดีนะแล้วก็รู้สึกดีดึงดูดสิ่งดีๆอันนี้เป็นความจริงนะคะปอเป็นคนที่รับรู้ความรู้สึกได้ เพราะฉะนั้นแล้วก็คือมนุษย์เราเนี่ยจะสามารถแลกเปลี่ยนหรือว่า รับส่งคลื่นความคิดและความรู้สึกของกันและกันรวมทั้งสัตว์และสิ่งมีชีวิตนะคะ ให้กันและกันได้เพราะฉะนั้นอย่างเช่นเวลาที่เรารับรู้ความรู้สึกของใครบางคนที่อยากจะให้อะไรเราดีๆสักอย่างหนึ่ง รู้สึกดีส่งมาหรือเอาง่ายๆคือเขาส่งบุญให้เราเขาส่งบุญให้เราส่งความรู้สึกดีให้เราแต่ว่าถ้าเรากำลังอยู่ในความรู้สึกที่แบบหงุดหงิดฉันไม่อยากได้สิ่งนี้ฉันไม่ ให้มันออกไปจากชีวิตฉันซะอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นคือมันมาแล้วมันออกไป <laughs> นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องเบิกบานอารมณ์ดีเข้าไว้นะคะ แม้ว่าเราจะทำไม่ได้ตลอดเวลา เพราะว่าเราต้องทำงานและงานยุ่งก็ตาม เราก็จะต้อง ควบคุมให้กลับมาอยู่ในสภาวะอารมณ์ที่ดีให้ได้นะคะ ที่ปอจะมีคำที่เขียนไว้ในบ้านนะคะ ทั้งห้องนอนห้องน้ำห้องส้วมก็มีห้องครัวก็มีจงรักษาความรู้สึกดีปอจะเตือนตัวเองตลอดแม้แต่มีคำว่าจงคิดดีๆเราโตมาด้วยอะไรหลายๆอย่างที่ไม่ได้ดีนักนะคะและเราเคยเป็นคนที่คิดไม่ดีมาก่อนนะเป็นคนอารมณ์ร้อนมาก่อนเราเจอเรื่องแย่ๆหนักๆมาก่อนเคยเกือบเสียชีวิตมาก่อนเคยเป็นคนบ้าบุญมาก่อนนะคะเคยพูดคำไม่ดีมากๆให้กับตัวเองมาก่อนและมันก็เป็นอย่างนั้นผลมันก็ได้อย่างนั้นจึงทำให้รู้ว่าอ๋อถ้าอย่างนั้นในสิ่งที่ตรงกันข้ามเนี่ยมันก็ต้องจริงนะและ การฝึกสมาธิของเราเนี่ยปอจะพัฒนาภายในเนี่ยไม่ใช่แค่แบบพัฒนาสมาธิข้างในไม่ใช่แค่การกลับไปนั่งดูตัวรู้หรือเสียงภายในแต่ปอพัฒนาฝึกตัวเองให้เป็นคนที่คิดดีด้วยและปอจะเป็นคนที่พูดดีให้กับตัวเองอ่ะหลายๆคนเนี่ยที่แบบว่าชอบจิกกัดปอเขาจะแบบว่า เอาดีเข้าตัวเราจะต้องเอาดีเข้าตัวค่ะเพื่อนๆเราจะต้องไม่เอาชั่วมาที่เรานะคะเราไม่เอาชั่วไปที่ไหนและเราจะต้องเอาดีเข้าตัวนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าใครจะพูดยังไงโดยเฉพาะผู้ชายบางคนนะคะเรามี ผู้ชายอิจฉานะคะหลายคนทีเดียวและบางคนก็มีวิชา ในทางที่เราไม่ได้เอาไม่ได้ทำไม่ได้มีนะก็จะอาจจะมีความเก่งในเรื่องที่มนุษย์ทั่วไปทำไม่ได้แล้วก็เขาจะคอยจิกกัดทำให้เรานั้นเสียพลังกำลังใจเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ฝึกสมาธิแล้วเจอมารแบบนี้ ขอให้จำไว้เสมอว่าคุณต้องเป็นตัวเอง มีสติอยู่กับตัวไม่ต้องไปสนใจคำดูถูกคำจิกกัดใดๆทั้งหมดทั้งสิ้นค่ะชีวิตเรานั้นจะดีขึ้นได้ไม่ใช่คลื่นความคิดความรู้สึกของคนอื่นแต่มันคือคลื่นความคิดความรู้สึกของเราเองเราคิดอย่างไร เราเป็นอย่างนั้นและเมื่อเราเป็นอย่างไร เรารู้สึกอย่างไรมันดึงดูดสิ่งนั้นเข้ามาหาเราอันนี้คือความจริงเลยนะคะเป็นความจริงอย่างแน่นอนนะและการคนที่ฝึกสมาธินะ แม้ว่าจะเคยฝึกแล้วแบบว่าขึ้นไปสูงอะแต่ช่วงหนึ่งของชีวิตที่มาเจอเรื่องแย่ๆปอไปเฝ้าคุณย่าที่โรงพยาบาลปอเป็นคนที่ไปโรงพยาบาลทีไรพลังปอหายนะคะพลังเปาหายอะมันเหลือแบบอย่างเงี้ยแล้วก็นอนไม่ค่อยหลับอีกแล้วก็ไม่สบายแล้วก็เสียงก็หายไปแต่ว่าจะกลับมาหน้าใสอย่างนี้ได้นอนแบบหลับสมาธิดีได้เนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับมันจะกลับมาง่ายขึ้นถ้าเราเคยฝึกไปถึงสมาธิขั้นที่ดีมาแล้วและเราเคยฝึกภายในให้เบิกบานได้แล้วความชำนาญทางจิตที่เราฝึกนะคะมันจะกลับไปง่ายถ้าหากเราเคยฝึกอะไรอย่างเงี้ยหลายคนก็แบบบอกว่า นั่งแล้วตัวโยกอะไรเงี้ยจะทำยังไงให้หายไป จริงๆแล้วตัวโยกเนี่ยเป็นแค่ขั้นช่วงกลางๆของสมาธิที่มันกำลังปรับระดับ มันจะรวนๆหน่อยๆหลายๆคนก็จะมีหลายๆแบบแบบนั่งแล้วตัวแข็งมั่งตัวลอยขึ้นมั่งแล้วก็แบบบางคนก็ รู้สึกตัวยาวขึ้นมีหลายแบบตัวโยกแล้วหลายแบบแต่ว่าสักพักหนึ่ง หลายๆคนโดยทั่วไปจะหายไปนะเราก็รับปรึกษาเยอะพอสมควร เสียงยังเซ็กซี่ยังแหบแห้ง <laughs> นะคะแต่ว่าก็เพิ่งฟื้นกลับมานะคะเดี๋ยวก็คงจะดีขึ้นนะคะพอจะไม่นอนดึกแล้วก็จะนอน ให้เพียงพอนะทีนี้แต่ว่าบางคนเนี่ยมันไม่ได้หายไปเสมอไปบางทีพอเราทำไปบางช่วงนึงเราไปเจอเรื่องแย่ๆบางทีมันก็อาจจะกลับมาอยู่ในสมาธิขั้นที่3ที่4แล้วก็จะทำให้เรานั้นรู้สึกไม่ดีนะ แล้วก็อาจจะสมาธิไม่ค่อยสูงเท่าไหร่แล้วทีนี้อาจจะกลับมาอยู่ในขั้นที่แบบเรรวนได้อีกเหมือนกับเริ่มใหม่อีกครั้งแต่มันเหมือนกับคนที่แบบคุณเคยฝึกจักรยานนะแล้วถ้าคุณเคยขี่จักรยานแบบขั้นโลดโผนมาแล้วแบบตีลังกากลางอากาศมาแล้วแล้วแบบว่า วันหนึ่งคุณล้มคุณขาบาดเจ็บหรืออะไรก็ตามแต่แล้วกลายเป็นคุณต้องมาเริ่มฝึกมันใหม่ แต่ว่าคุณมีความชำนาญในการฝึกจิตฝึกสมาธิอยู่ก่อนแล้วในภายในเพราะฉะนั้นเนี่ยมันง่ายมากๆไม่ต้องไปกังวลใดๆทั้งหมดทั้งสิ้นเลยอย่างที่เคยบอก จริงๆแล้วง่ายที่สุดเพราะฉะนั้นนะคะสรุปให้ฟังกันอีกครั้งหนึ่ง ทำบุญอย่างเดียวชีวิตดีขึ้นได้ไหม ไม่ได้ค่ะมันต้องทำอย่างอื่นด้วยมันต้องทำงานมันต้องพัฒนาความคิดพัฒนาคำพูด พูดง่ายๆก็คือพัฒนาตัวเองด้วยในปัจจุบันนี้ในยุคปัจจุบันนี้นะคะแค่พิมพ์คำว่าพัฒนาตัวเองในอินเทอร์เน็ตเต็มไปด้วยความรู้ที่จะทำให้คุณนั้นพัฒนาตัวเองแต่อย่างไรก็ตามเวลาเราดึงมาปรับใช้กับตัวเราเนี่ย ต้องเลือกด้วยเหมือนกันนะคะบางอย่างแต่ว่าหลักๆแล้วถ้าหากเลือกจากคนที่ประสบความสำเร็จอยู่แล้วหรือยอดขายแบบว่าไม่รู้กี่ล้านเล่มระดับโลกแปลไปหลายภาษาแล้วเนี่ยยังไงก็โอเคหรือว่าคนที่ประสบความสำเร็จ หนังสือบางเล่มเนี่ยอาจจะไม่ดังมากเราเองก็อ่านแล้วก็แบบว่าแต่ว่าเนื้อหาภายในเนี่ยมันเต็มไปด้วยสิ่งมหัศจรรย์แบบว่าอย่างเช่นนอนสมาธิอย่างไรให้ได้มหาสติอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเวลาเราอ่านแล้วแบบว่าเราแบบแล้วเราทำแล้วเราลองฝึกแล้วเราทำได้มันไม่ได้อันตรายแล้วมันก็โอเคมันก็ดีขึ้นเราก็จะต้องรักษามันไว้ให้มันดีตลอดไปนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือให้เราน่ะ ไม่ใช่แค่หวังว่าทำสมาธิตั้งนานแล้วชีวิตไม่ดีขึ้นสักทีหรือว่าทำดีตั้งนานแล้วยังไม่ดีขึ้นสักทีนี่เรื่องนี้เหมือนกันหลายๆคนนะสงสัยแล้วก็ถามมากผม พี่หนูเป็นคนที่แบบว่าทำดีไม่ขึ้นเลยทำกับใครก็ไม่ขึ้นเลยทำไมมันเป็นอย่างนี้ก็ไม่รู้ทำดีทีไรเขาก็ไม่เคยดีกลับ หยุดสังเกตคำพูดของตัวเองไหมคะ คุณพูดอะไรอ่ะ คุณบอกอะไรออกไปอ่ะ มันเป็นการแบบว่าสิ่งนั้นจะเกิดซ้ำ มันจะเกิดซ้ำเกิดขึ้นว่าคุณทำยังไงมันก็ไม่ได้ดีขึ้นหรอก ไม่ว่าคุณทำดีกับใครก็ตาม พูดใหม่นะคะ ต่อไปนี้ ฉันทำดี ฉันได้ดี ฉันทำดี ชีวิตฉันดีขึ้นทุกวัน ชีวิตฉันดีขึ้นทุกวันจริงๆ แล้วคุณคอยดูนะ มันดีขึ้นจริงๆ เราทำมาแล้วและได้ผลจริงๆ อย่าลืมนะ